ออกเดินทางไกลฝันใฝ่เพื่อมุ่งไปหา อุปสรรคนานาเหนื่อยล้าก็ยอม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเส้นทางชีวิต พาท่านผู้ชม มาพบกับกิจกรรมดีๆ ที่อยากจะ นำเสนอมากๆนะฮะของกลุ่ม biker อีกแล้วครับ กลุ่ม biker กลุ่มนี้มารวมตัวกันที่จังหวัดเชียงรายครับ ไม่ว่าจะมาจากทางภาคใต้ภาคอีสาน หรือภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันจากกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอีกมากกว่า ห้าร้อย ชีวิตครับมารวมกันในวันนี้ เพื่อที่จะมาช่วยกันสร้างฝายที่บ้านห้วยขม ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ออกเดินทางไกลฝันใฝ่เพื่อมุ่งไปหา อุปสรรคนานาเหนื่อยล้าก็ยอม
นี่ฮะ เครื่องสูบน้ำแบบ handmade <laughs> ใช้ตักน้ำออกจากหลุมก่อนนะก่อนที่จะเทคอนกรีตลงไปครับ นี่ด้วยการร่วมมือร่วมใจของเด็กๆนักศึกษาน้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่มาร่วมกัน ทำงานเพื่อสังคมกันครับ ร่วมมือ จากไหนบ้างครับพี่
ครับเป็นกลุ่มพวกมอไซค์เรานะครับทั่วทุกสารทิศที่มาช่วยกัน
ฮะ ครับ
เป็นโครงการไออุ่นแห่งขุนเขานะครับที่เรามาช่วยกันคือสะพานเราสร้างมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ อันนี้เป็นสะพานและเป็นฝายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ฝายอยู่ข้างบนครับฝายอยู่ข้างบน
ครับอ่า
สะพานเนี่ยเราสร้างครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันพังไปนะครับ
ฮะ
เราก็เลยมาสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็แล้วก็วันนี้เราจะทำตอหม้ออีกข้างหนึ่งนะ
ครับ
ข้ามไปซึ่งประชากรเป็นชาวเขา มีเผ่าลาหูเผ่าอาคาเผ่ากะเหรี่ยงครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่ใช้สะพานตรงนี้นะครับ
ครับ จากโรงเรียนอะไรกันครับเนี่ย
มาจากโรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ค่ะ
ทำอะไรกันบ้าง
เอ่อมาสร้างฝายค่ะ วันนี้ก็มาประมาณสี่สิบกว่าคนค่ะ
สาเชียงรายครับผมวันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ศึกษาเชียงราย ก็ทำดีเพื่อพ่อก็คือการสร้างฝายที่ชวนน้องรักน้ำ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของที่เราศึกษาแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่าน แล้วเราลองมาศึกษาลองมาทำนะครับ เพื่อให้รู้ว่าพระองค์ท่านทรงงานหนักแค่ไหน แล้วเราจะเป็นแค่เสี้ยวส่วนหนึ่งที่จะมาทำกิจกรรมเพื่อพ่อทำดีเพื่อพ่อครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะ
สภาวัฒนธรรมนะครับผม
ค่ะ
วันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ใช่ๆๆ
เห็นทราบว่าวันนี้รวมตัวกันมาถึงห้าร้อยคนเลย
ค่ะ
หรือว่ามากกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
เอ่อ ก็เห็นอาจารย์บอกอย่างงั้น
<laughs>
ว่า เอ่อ จริง ๆ แล้วเนี่ย เด็กที่เขา เขาลงทะเบียนไว้เนี่ยเขาบอกว่ามี
ครับ
ร้อย กว่าคน แต่พอบอกว่าเราจะมาร่วมทำดีเพื่อพ่อ ปรากฏว่า เออ ห้าร้อย กว่าคน
สุดยอดเลยนะครับ
นะคะ ค่ะ
ออกเดินทางไกลฝันใฝ่เพื่อมุ่งไปหา อุปสรรคนานาเหนื่อยล้าก็ยอมสู้
ครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเส้นทางชีวิตนะครับพาท่านผู้ชมมา ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะกับกลุ่มอาสามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม biker หรือว่ากลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับที่มารวมตัวกันในวันนี้มากกว่าห้าร้อยคนนะฮะ มาทำความดีเพื่อพ่อกันครับ ทุกคนนี่มาด้วยมากันด้วยหัวใจกันเลยจริงๆนะฮะเห็นภาพจากด้านหลังไหมครับที่ไม่ว่าจะ น้องๆนะฮะนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม biker นะครับที่มารวมกันวันนี้ทำฝายทั้งหมดสองที่กันเลยนะฮะ เยี่ยมยอดมากครับวันนี้
อ่าโรงเรียนมีการแบบสอบถามค่ะว่าอยากจะไปที่ไหน แล้วก็พวกหนูก็อ่าสมัครใจที่จะมาสร้างฝายค่ะ เพื่อที่จะทำให้ มีแบบอ่ามีความที่มันดีขึ้นนะคะ
ก็แจ้งว่ามีกิจกรรมดีๆที่จะมีที่เชียงรายอะค่ะ
ครับ
ทางเราก็เลยอยากสนับสนุนทางส่วนกลางก็เลยส่งว่าควรจะมาร่วมงานของจังหวัดเชียงรายก็งาน
ครับ
ทำดีเพื่อพ่อ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมไปเห็นนะครับสายน้ำใสมากๆเลยนะเนี่ย
ครับ
นี่ตรงนี้สายน้ำนี่เขาเรียกว่าห้วยอะไรครับ
นี่น้ำแม่ยาวครับชื่อใช้น้ำแม่ยาวเนี่ยเป็นชื่อตำบลหล่อเลี้ยงประชากรสิบกว่าหมู่บ้านครับ ก็ไปลงที่แม่น้ำกกที่บ้านที่บ้านริมกกนะครับ
นี่ว่าเป็นสายเลือดของ
ใช่ของตำบลแม่ยาวเลยครับ
ตำบลแม่ยาวเลยนะฮะ
ครับผม
ไหลมาจากบนยอดเขาทางโน้น
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังสร้างฝายเพื่อที่จะกักเก็บน้ำชะลอน้ำเอาไว้เพื่อที่
เพื่อชะลอน้ำครับผมเพื่อการเกษตร
การเกษตรในแถบนี้
ใช่ครับแล้วก็สร้างสะพานเพื่อขนพืชพันธุ์เกษตรแล้วก็ชาวบ้านได้ใช้สอยต่อไปครับ ก็เป็นกลุ่มจาก มอเตอร์ไซค์ทั่วสารทิศพวกกลุ่ม biker เราครับได้ช่วยกันแล้วก็ชาวบ้านนะครับที่ได้มาทำครั้งนี้ ครับผม
ก็คือมันเป็นเรื่องราวของ ของการที่ว่าเราจะทำยังไงให้ให้ชนบทที่ว่าเขาห่างไกลจากความเจริญจริง ๆ แล้วก็งบประมาณของรัฐบาลมาไม่ถึงแบบนี้เราก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายนะว่างั้นนะ
ใช่ ทุกฝ่ายครับทุกฝ่ายครับเพราะว่ามันมีจริงๆพวกเรามันมีอยู่ห้ากลุ่มที่เป็นการทำงานตรงนี้อยู่ทั้งมีบุรพาทั้งอ่าแล้วก็มีบันเทิงแล้วก็มีเพื่อนเดินทางแล้วก็เพื่อนทำเนียบแล้วก็แบงค์เช่นเนี่ย
ครับ
มันเป็นห้าพันธมิตรที่ทำงานตรงนี้กันมาก็ร่วมสามปีแล้วครับ
ออกเดินทางไกลฝันใฝ่เพื่อมุ่งไปหา
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับ ก็ เราจะจัดกิจกรรมคือ น้อมนำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่าน ในการที่จะมาร่วมกันทำฝาย เป็นฝายที่เราจะทำ แล้วก็จะเป็นแหล่งพลังงาน นะครับของชุมชน ฝายต้นน้ำแม่ยาวเป็นต้นเป็นต้นน้ำหนึ่งนะครับที่หล่อเลี้ยงตัวเมืองเชียงรายมีลำห้วยทั้งหมดสิบสองห้วยนะครับไหลลงมาเป็นแม่ลำน้ำแม่ยาวและไหลลงสู่แม่น้ำกกหล่อเลี้ยงคนจังหวัดเชียงราย
ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็นักศึกษาแล้วก็กลุ่มหลายๆกลุ่มนะฮะทั้ง บิ๊กไบค์ทั้งกลุ่มฟอร์ดนะฮะผมก็ในนามของกลุ่มสี่ศูนย์สี่เชียงราย Adventure Club ก็ยินดีฮะที่ได้เข้ามาร่วมนะฮะ โอกาสหน้าถ้ามีโครงการดีๆเราก็ยินดีที่จะมาช่วยกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมงานวันนี้ครับขอบคุณครับ
สิ่งต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นได้ ในครั้งนี้ มองเห็นนะครับว่า นั่นคือความรักความสามัคคีของพี่น้องของเพื่อน ทั่วไทย เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันไม่ว่าคนจะอยู่เหนือ อยู่อีสาน ภาคกลางภาคใต้ก็ดี ทุกคนนะครับ มีหัวใจเป็นหนึ่ง ทำเพื่อแผ่นดิน เพื่อชาติ เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่า ทุกคนมีหัวใจเดียวกัน เรารักสามัคคีกันครับ เยี่ยมยอดมากๆครับ อีกหนึ่งกิจกรรม ที่เกิดขึ้น ในจังหวัดเชียงราย รายการเส้นทางชีวิต จะออกเสาะแสวงหา เรื่องราวดีๆแบบนี้ มานำเสนอกันอีกเรื่อยๆครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการเส้นทางชีวิตครับ
เติมฟืนเชื้อไฟแรงใจของความศรัทธา ออกเดินทางไกลฝันใฝ่เพื่อมุ่งไปหา อุปสรรคนานาเหนื่อยล้าก็ยอมสู้